แม่หน่อยเห็นคือคือที่สุด
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาลาเบิร์ OFFICIAL ครับ เออเอา
วันนี้ขอบคุณพ่อกันชัยเลี้ยงหมูกระทะลงอิงสามพันบาท
สามถ้ากินไม่หมดปรับ
ปรับซะแล้ว
เท่าตัว
ปรับเท่าตัวคือปรับสามสิบบาท
บ่รู้เรื่องนำเด้อนี่
ถ้ากินไม่หมด
ก็ซื้อเขาก็ซื้อมาแค่โลเดียวก็พอ
อุ้งอิงต้องจ่ายพ่อ ฮะ
ซื้อมากิโลเดียว
เพิ่นยันเพิ่นยันอยู่เนาะเพิ่น
ถ้า ถ้ากินไม่หมดพ่อปรับคืนหกพัน
ตายแล้วบัดนี้
เออ
เราต้องหาคนร่วม
อุ้ยแม่คือขนแมวเนี่ย
โอ้
เออ บักตูรู้ไหม ไปอุ้มตูรู้มาเลย
คนแมว
ไปไปเอาตู้รูปไป
ข่อยอุ้มมามื้อนั้นนั่นข่อยรู้ตนมันจนข่อยมันย้านบักโดมันแบบมันข่วนข่อยเต็มอยู่
ตูรูคืออะไรอะ
เสื้อข่อยเป็นขุยเบิดเลย มันย้านบักโดมันมักไล่สวบมันหยัง
หม้องจัดงาน ถนนน้อยโพด
เอาไปขังมันไว้ป้า
ว่าคันสมมติรถรถบัสวงเข้ามาจะสิไหมเขาเจะสิมาทางสิไหมทางนี้
นี่แหละ
เดี๋ยวไปทาง
เขาก็ขี่ไกลได้อยู่เดะล่ะ
อุ้งอิงเอ้ยหมอกลายแห้งป๊
ยังเกาะ
นั่น
พกงอกติ
าด
มันหลายสิ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบป๊าดคุณน่ะ
อุ้ยเราไปหาซื้อแนวมาหย่อมดีกว่าเว้ย
ป๊าด
โอ้
เอาที่งอกหลาย
แม่
เอาอีหลีบ่ได้เว้าอีหลีนี่จะไปจะมาเบิ่งบ่เบิ่ง
แท้ เอาติ
อย่าว่าผมงอก
อ้า
นี่มีแต่เส้นส่ำนี้เต็มอยู่
เอา
มี
แม่ยอมยอม
เฒ่าแล้วตัวนี้
เฒ่าผู้เฒ่าไหม
ยอม
ผู้เฒ่าหน่อย
ผู้เฒ่าหน่อย
เอา
เต็มหัวอยู่พู้นน่ะ
อิหยังคือสิมีผมงอก
ข้อยบ่ได้เว้าเล่นเดะพ้อกันชัยจะมาเบิ่ง
แต่ไอ้ก็ยังมีเลยไอ้ไอ้บ้านก็มีคือกัน
โอ้
อ้ายเฒ่าแล้ว
ป๊าดพู้นน่ะ
แม่
พู้นน่ะ อุ๊ยเบิ่งแหน่พู้นน่ะ
สูพยากันใช่กับบ่ได้บ่โล
พ้อกันชัย
อ้า
เบิ่งแหน่พู้นน่ะมัน
เอ้า
ป๊าดคือหลายแท้
หลายอีหลีเดะ
พ่อการใช่
มักเสียงอยู่เถอะ
เออ
จะมาเบิ่งพู้นน่ะจุ่มนี่แฮ่งหลาย
ตาบ่ได้เท่า
มันมีอีหลี
คือบูลบออก
แม
มันอ่ อกบ่ได้ข้อย
บ่
ถอนออกบ่ได้ข้อยบ่สามารถ
ป๊าด
ถอนออกได้ ป๊าดบ่เจอกันครึ่งเดือนหัวงอกเบิดหัว
เพิ่นกินหอกันพี่น้องเอ้ยพวกแม่กับลูก
เครื่องเดือน เครื่องเดือน
เอาเครื่องเดือนบ่คือเดือนกว่าเดือน
ข้อยมาเมื่อวันที่สิบ
อ๋อ
สิบ
กว่าๆน่ะ
จะอยู่ไสคือจะ
โอ๊ย
สิบเอ็ดข้อยมาวันที่สิบเอ็ดอืมสิบเอ็ด
มามื้อนั้น ว้าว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 
โอ้ยงูเขาหู
อุ๊ยปลาไหล
โอ๊ย สภาพข้อยคือเก่าแท้
โอ้ย
มันยังแดดอยู่ยังแดดบ่ทันไปไสมาไสดอกมันยังแดดอยู่
เอาออกหากินยามมื้อคืนช่วงนี้ มันจั่งร่ม
เงินมันเป็นสิบเลย
ป๊าดสีทงหน้ากับสีเสือไปยังกันใช่ไหม
ไปหาหมอ
เขากันบักคักเนาะ
แต่กูอาบน้ำสองเทื่อได้ล่ะ
เออ
บรรยากาศที่แห่งทงเขาทงไฮทงหน้านี่
เดี๋ยวเราจั่งหยับรถเข้ามาพี้ เอามาเสียบปลั๊กนอนนี่ เก็บ
เอาโอเค จะได้อาบน้ำเอารถมาย้ายมาค่อยอาบน้ำ
มื้ออื่นก็
อันนี้ปรับหน้าดินมา
มื้ออื่นสิได้ไปเอารถ เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ไปล้าง สิล้างเองหั้นนะ ล้างภายนอก
สิล้างเองบ่
แต่ว่าภายในก็จ่งไว้จั่งซั้นล่ะ
ให้คนพากันเถอะ
อ้า บ่มีแนวเฮ็ดแล้วบัด ไปเบิ่งเพิ่น อั่น เอาเสียม อั่น
เอากูได้จับขาจ้ะวะ เอออยู่ในนี่แหละ เอาเบิ่งผู้ใดเป็นตาจับขาเป็นเอา
นี่แหละอยู่นี่แหละนี่นี่หนึ่งสองสาม
ผู้ใดล่ะ
เออ เอาให้ให้เดาว่าผู้ใด
นู่นเสื้อแดง
พี่ยกมือทาแล้วนี่
จับเป็น
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันอันนี้จับซื่อๆอันนี้จับเห็นบ่เป็น
สามสี่แบบนี้
เออจับนี่จับบ่ได้
โอ้ยอย่ามาดูถูกข่อยปานนั่นข่อยเรียนศิลป์มาได้นี่
พูดเบิ้งพูดเบิ้งพูดพูดเห็นบ่
สินหยัง
ฮะ
สินหยัง
ศิลป์สมรส
เรียนชมรถ
สินสมรส
ตกรถกัน
อะไรที่ผ่านมาเนี่ย
เอาสรุปกูได้จับ
นี่แม่น้อย
แม่น้อยอยู่เลย
เอาดิ
สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่บ่เชื่อนี่
เอามา มันเอาไว้เฮ็ดเบิ้ง
เอาเอา
เอ้ย
แกออกไปเลยให้เราเห็นขึ้น
เฮ็ดให้เบิ่งเด้อนี่
เอาอีดีติเอาอีดีแม่รู้เป็นผู้หญิงหนูเห็นบ่เป็นเดจับผ้า
น่าเห็นบ่
เออจับเหรอ
โอ้ ยแม่แม่โอ้ย
นี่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 เอาเดี๋ยวพ่อจะให้เบิ้ง
หากินง่ายโพดแม่
นี่เดี๋ยวพ่อจะให้เบิ้งเด้อนี่พ่อจะให้เบิ้ง
เฮ้ยคือว่าเอาสั่งคือว่า
มีแต่คน มีแต่คนเฮ็ดเป็นตั่วหนิ
จับแล้ว
คือว่า
นะต้องมีอยู่
ผู้ใดเฮ็ดสรุป
อุ้งอิงเดาว่า
ในนี้
ป๊าด
ใครจับผ่าน
อุ้ยว่าใครจะผ้านี่แม่หน่อยนี่พ่อ
ลุงจ้ะ
อ้าว
เอ้าอุ้ยดู
เอาคือเห็นคือหู
มาดาบอก
บ้าน
ว้า
นั่น
ไหนคนไหน
นี่
นี่ดิ
เอาดิ
เออ
อุ้ย
มันน่าเสือเลย
ป๊าดเพิ่นคือ
หัวหน้าเชียอีหลี
เออ
เฮ็ดเป็น
ที่แรกว่าคันที่ว่าแม่หน่อยลูกเป็นผู้หญิงคือกันแต่หนูจับผาบ่เป็นเดิ
เร่งเร่งใส่แม่หน่อยเล่นบ่
แรกใส่อยู่แต่ว่าหนูกับมาความคิดดูหนูก็เป็นผู้หญิงแต่ว่าหนูจับผาบ่เป็นก็เลยว่าน่าจะบ่แม่นแม่หน่อยละแต่
อุ้
โอ้
ว่า
ย
ยแม่น้อยบ่โง่เด้
ฮะ
ให้แต่สอน
เอาวะ
เออ
อุ้ยหาอุปกรณ์มาแล้ว
เฮ้ยลกเลยลกผมงอกเลย
เอ้า มีฮอดอุปกรณ์บัดนี้
นี่ล่ะเนาะ
แจ๋ว
ไอ้บัตรก็มีคือกันผมหัวรุ่นนี้ใส่แหนบลงบ่ได้ตัดคอที่มันเนี่ย
เขาก็เขาก็มีอายุแล้ว
นี่
ห้องเก่ามีอยู่บ่พอ
โอ้ยหลาย หลายกว่าหลวงพ่ออยู่วัด
พี่พอจะมาหัวลงไปอยู่วัดมันมี
หลวงพ่ออยู่วัด
ไปแอบกินบ่กลัวได้นี่
อืม
เพิ่นเป็นอันนั้นกัน เพิ่นเป็นเสี่ยวกัน
ไฟมาแล้วบ่
โอ้ยชั่วโมงครึ่ง
เขาต่อไฟ
นี่
เพิ่นต่อไฟ
ต่อไฟเอ่อเฮ็ดงานกฐิน
ไฟมันบ่พอโอ้ยมันถอนบ่ได้ดอกอีแหนบอิหยังสิบ่มีคุณภาพ
แบบเซเว่น
แนวข่อยหันมันจังดี
มันสิหนีบก็บ่ได้
เอาบ่
อันละสิบบาทเนี่ยเหมือนกัน
ของข่อยอยู่เซเว่นข่อยซื้อมาละบักแพง สีดำๆนี่นี่
ขยับมา
แค่บาท
50พู้นแหล้วเนาะ
ของลาสิบบาท
ว่า
เบิ่งเส้นนี่เบิ่งเส้นนี่แหม
สิบบาทเด้ของน้องสิบบาทพอ
ป๊าดพู้นน่ะ
อืมผมยังนี่
ผมงอก
มากินหอดกันพี่น้องก็บ่ได้พอกัน
ข้อยเป็นยูทูบเบอร์ใบ้แล้วล่าสุด
พ่อเอกอยากกลับเนาะ
เออเลย
เอาพ่อเอกเราไปตัดโอไปตัดผม
ไปตัดผมแล้ว
แม่น
เฮ้ยนี่คือวันขึ้นในช่วงนี้เบิ่งแล้วแหละ
เทิงอ้วนเทิงขาว
โอ้ย หัวนี่สะบ่นี่
แน่
ไป
ตายแล้ว
แม่หน่อยก็ใส่ประกอบหลายเทื่อแท้
ฮะ
ก็คือประกอบลูกหลายเทื่อแท้
มันบ่ได้สระผมนี่
เอา
ฮะ
สระจั่งใดคือเหนียวแท้
บ่นวดติ
บ่
อ้าว
เอาซาผมจะได้บ่นวดผม
แต่หนวดผมผมก็ล่นได้ดีกว่า
ผมมันหล่นหมดแล้วนี่
หนูหนูหนูสาหนูบางเทื่อหนูสาหนูก็บ่หนวดเด้มันผมหล่น
มันสิพอแม่หน่อยแล้วนี่
อา
อืม
เอามันก็ต้องมีลนแน่ล่ะ
หล่นอยู่บ่
หล่นผมหล่นแล้วสีขึ้นว่าจะนั้นไหม
อีเอ้ยพุ่นน่ะ
ว่าโจหัว
มันเฮ็ดผมจั่งใดผมคือหล่น
เจ็บหัวแห้งหมองนี้แล้วปากลง
ป๊าดข้อย
เฮ็ดผมเนาะสิ
ตายแล้ว
หัวแดงหัวก่ำเลย
ไปขับรถมาหนูๆไปขับรถมาไป
ก็เกิดว่าดิเอาละ
เอาเลยพอนอนซะพอวันเพิ่นไล่หนูนอน
เอาไปจอดใส่ล่ะรถเอาไปจอดใส่
อยู่ป่าพู้นครับ
อย่าเอาไปจอดฟังพุ่นเอามา
ป้าล่ะ
อืม
ฟังพี่
มาพี่
เอาติ อ๋อ นี่ๆ
มา
ป้าจะบ่ได้นอนหมดมื้อจะคืออยู่ได้
สุดยอดข้อยสุดยอดอยู่แล้ว
เราลืมแล้วพอแต่ว่าเราจะหน่อยแล้วก็
แต่ห้ามกินข้าวอิ่ม ถ้ากินข้าวอิ่มผมสินอน
ว่าเรื่องผู้ชายเนาะ
บ่แต่เก่าอ้วนอยู่
ตะกี้เราเราจะเตือน
นี่ล่ะใช้พลังงานออกเรา มันดูดชีวิตเราไปหลายแรงซี้นะ
เดี๋ยว อิหยังก่อนนะ
ดูดชีวิตแบบว่า พ่อรู้จักบ่ดูดชีวิต
พอไปกุ้มขมับกุ้มขมับเลยกุ้มขมับ
แทบช็อก
แทบซัก
กลุ่มกลุ่มหมับเลย
แทบซัก
เอา เอามาจอดนี่เลยเนาะ
เอาไอแบตที่เบิร์ดนี่เหลือเจ้าหน้าที่
อุ๊ย สู
เอาไปตัดต่อเอา
ได้อยู่ดิ ได้อยู่เอาเอานี่
เอาติ
เอาก็สั่งเอาไปแล้ว เอาพ้อกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ว่าหน่อยอีหลีพอ
แล้วแล้วสิบุกแหล่งอยู่บ่
ว่ากันดีดีดอก ขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องโอเคที่ขี่รถขึ้นมาจอดนอนเทิงกัน <laughs>
เป็นรีบตอนโลกฟัดผิว
โอ้เว้าให้ดีดีเนาะเอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ。